ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง
พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้ พบกันประจำในวันจันทร์ที่ 23 เดือนที่ 10 ในหัวข้อเรื่อง การใช้เงินของคุณอย่างชอบธรรม แต่พวกท่านจงแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้า และความชอบธรรมของพระองค์ก่อน แล้วพระองค์จะทรงเพิ่มเติมสิ่งทั้งปวงนี้ให้ มัทธิวบทที่ 6 ข้อที่ 33 พี่น้องคะ ไม่ว่าคุณกำลังทำอะไรกับการเงินของคุณในปัจจุบัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในส่วนที่เกี่ยวข้องกับพระเจ้า ในการเผยแพร่ข่าวประเสริฐ และความเจริญก้าวหน้าของราชอาณาจักร ล้วนเป็นภาพสะท้อนของสิ่งที่คุณจะทำ ถ้าการเงินของคุณจะเพิ่มทวีคูณเป็น100 เท่า บางคนอาจคิดว่า ถ้าฉันหาเงินได้1 ล้านดอลลาร์ ฉันจะเป็นผู้ถวายรายใหญ่ในราชอาณาจักรของพระเจ้า คำถามก็คือ คุณซื่อสัตย์ต่อสิ่งเล็กๆน้อยๆที่ให้แก่คุณหรือไม่ คุณได้มอบสิ่งเล็กน้อยที่มอบให้แก่คุณในข่าวประเสริฐแล้วหรือยัง พี่น้องคะ ในลูกาบทที่ 16 ข้อที่ 10 พระเยซูเจ้าเน้นถึงหลักการของความสัตย์ซื่อและความซื่อสัตย์ในการจัดการทรัพย์สินทางโลก เมื่อพระองค์ตรัสว่า ผู้ที่ซื่อสัตย์ในของเล็กน้อย ก็จะซื่อสัตย์ในของมากด้วย และผู้ที่ไม่ซื่อสัตย์และอยุติธรรมในสิ่งเล็กน้อยก็ไม่ซื่อสัตย์และไม่ยุติธรรมในสิ่งมากด้วย ฉะนั้นถ้าท่านไม่ซื่อสัตย์ในกรณีของทรัพย์สมบัติอธรรม ทรัพย์สมบัติเงินทองที่หลอกลวง ใครจะมอบทรัพย์สมบัติที่แท้จริงให้แก่ท่าน ลูกาบทที่ 16 ข้อที่ 10 ถึง 11 ฉบับ AMPC พี่น้องคะ เงินคือเครื่องขยายสัญญาณ มันมีความสามารถพิเศษในการขยาย ทำให้ใหญ่ขึ้น หรือเปิดเผยอุปนิสัยของคน ทุกการกระทำและการตัดสินใจที่คุณทำด้วยเงินของคุณในวันนี้ เป็นเครื่องพิสูจน์ถึงลักษณะนิสัยของคุณ และพื้นฐานของลักษณะนิสัยของคุณนี้จะไม่เปลี่ยนแปลง เมื่อทรัพยากรทางการเงินของคุณเพิ่มขึ้น คุณจะแค่ทำสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่ได้มากขึ้น สำหรับผู้ที่ใช้เงินในทางลบอยู่แล้ว การมีทรัพยากรทางการเงินมากขึ้น จะขยายผลการกระทำเชิงลบเหล่านั้นเท่านั้น ในทางกลับกัน ถ้าคุณกำลังใช้เงินเพื่อจุดประสงค์อันชอบธรรมเพราะข่าวประเสริฐ และทำให้ราชอาณาจักรก้าวหน้า การมีเงินมากขึ้น จะขยายการกระทำที่ดีเหล่านั้น นั่นเป็นเหตุผลที่คุณต้องตรวจสอบพฤติกรรมทางการเงินในปัจจุบันของคุณ สิ่งเหล่านั้นสอดคล้องกับหลักการแห่งพระคำของพระเจ้าหรือไม่ พระเจ้าทรงพอพระทัยที่จะเพิ่มพูนการเงินของผู้ที่มุ่งมั่นในอุดมการณ์อันชอบธรรมของพระองค์ เมื่อคุณให้ความสำคัญกับการรับใช้องค์พระผู้เป็นเจ้า และราชอาณาจักรของพระองค์ การกระทำของคุณด้วยเงินจะกลายเป็นเครื่องพิสูจน์ถึงความซื่อสัตย์ ไม่ได้เกี่ยวกับจำนวนเงินที่คุณมี แต่เป็นการปรับหัวใจและการตั้งใจของคุณให้สอดคล้องกับพระประสงค์ของพระเจ้า โดยการจัดลำดับความสำคัญของข่าวประเสริฐของพระเยซูคริสต์อย่างต่อเนื่อง และแสวงหาราชอาณาจักรของพระองค์เหนือสิ่งอื่นใด คุณก็วางตำแหน่งตัวเองให้ประสบกับการจัดเตรียมของพระเจ้าและการเพิ่มทรัพยากรของคุณ ฮาเลลูยา ให้เรากล่าวคำอธิษฐานร่วมกันนะคะ พระบิดาที่รัก ข้าพระองค์เป่าประกาศว่า ข้าพระองค์เป็นผู้ดูแลที่ซื่อสัตย์ต่อทุกสิ่งที่พระองค์ได้มอบไว้กับข้าพระองค์ และข้าพระองค์ใช้การเงินของข้าพระองค์ ในทางที่ให้เกียรติและถวายพระสิริแด่พระองค์ ลักษณะนิสัยทางการเงินของข้าพระองค์ มีรากฐานในความชอบธรรม ข้าพระองค์ให้อย่างไม่เห็นแก่ตัว หว่านเมล็ดพันธุ์แห่งพระพร และมุ่งมั่นเพื่อความเจริญรุ่งเรือง และความก้าวหน้าของราชอาณาจักร ในพระนามของพระเยซู อาเมน
หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ID Line หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ PAF พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์